สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะอยู่กับช่องมลฤดี Channal ค่ะ มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตลูกหมูค่ะ เริ่มวิ่งตะแนวตะแนวกันละเด้พี่น้อง น่ารักคือหยังค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะคอกหมูน้อยๆของมลฤดี Channal ค่ะเดี๋ยวนี้คือแม่หมูป่วยค่ะ พี่น้อง คลอดลูกแล้วล่ะ เมื่อวานนี่กินอาหารหน่อยนึงค่ะ มื้อนี้บ่กินเบิดมื้อเลยค่ะ บายเบิ่งละปลายหูเย็นจ่อยๆอยู่แม่พี่น้อง จักสิเฮ็ดจั่งไดค่ะ ลิโตนลูกเพิ่นก็ลิโตนแม่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ได้เอิ้นหมอเพิ่นมาฉีดยาละค่ะ เพิ่นน่าจะไข้ละค่ะ ไข้แห้งหลายบ่ค่อยลุกบ่กินอาหารเลยค่ะ ถ้าว่าเป็นอาการเบื่อ เบื่ออาหารก็บ่แม่นค่ะ ถ้าเบื่อนี่อย่างน้อยก็ยังยังยังกินแน่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าไอ้นี่คือบ่กินเลยนะคะ อาหารก็ยังให้ยาก็บ่กินค่ะ ให้อาหารก็บ่กินเลยบ่กินหยังเลยค่ะ ไปซื้อหัวอาหารมาให้เพิ่นลองเบิ่งก็บ่กินพี่น้อง จักสิแก้ไขปัญหาจั่งใดพี่น้อง แต่ละมื้อปัญหาเขามาหลายอยู่เนาะเลี้ยงหมู เทิงอากาศก็เปลี่ยนนำล่ะหน้าฝนพี่น้อง มื้อแน่ลูกเพิ่นแตกสวดๆอยู่พี่น้อง แม่ผัดมาป่วยมาเป็นไข้โอ้ยจักสิเฮ็ดจั่งใดค่ะ ค่ะพี่น้องคะกับอีกเรื่องหนึ่งเด้อค่ะ ช่วงนี้หมูกันราคาถูกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คู่คอกนั้นพี่น้องมลฤดีก็ได้ปล่อยออกละค่ะ พอดีมีพี่น้องเพื่อนบ้านเพิ่น มามักมาหักนำก็เลยปล่อยออกค่ะเทิงพอดีถึงช่วงหน้าฝนค่ะ น้ำก็ไหลเข้าคอกหมูค่ะ หมูก็บ่มีหม่องอยู่ก็เลยจำเป็นก็ต้องปล่อยหมูออกค่ะ ก็เหลือแม่ใหญ่น่ะค่ะ แม่แม่สาวน่ะค่ะ กับคอกพุ่นอีกสามตัวค่ะ ก็เลยว่า มลฤดีก็อยากปล่อยออกอยู่เด้อค่ะ แม่สาวนี่เพราะว่า คอกมันจืดแห้งพี่น้อง ลิโตนหมูค่ะ ถ้าไผ ไผสนใจก็มาเบิ่งนำได้ เด้อค่ะ เพราะว่าอยากเอาออกอยู่ลิโตนเพิ่นหน้าแล้งก็จะถมที่ใหม่เฮ็ดคอกใหม่ค่ะก็จั่ง สิหาตัวใหม่มาไว้คอกค่ะ ถ้าไผสนใจเอา ไปเป็น แม่พันธุ์ค่ะ พี่น้องก็ มาเบิ่งมาชมได้เด้อค่ะ ราคาคุยกันได้ค่ะ ฮ้องบ่แพงพี่น้อง ตัวบักใหญ่หนึ่งเด้ไผอยากได้ก็มาเบิ่งมาชมได้เด้อค่ะ เดี๋ยวมลฤดีจะถิ่มเบอร์โทรไว้ให้ค่ะ ได้เจ็ดเดือนละค่ะ อีกบ่โดนก็ได้ผสมละค่ะนี่แม่นี่ อ้วนอยู่เด้พี่น้อง อ้วนดีอยู่ พี่อยู่เด้ นู่นค่ะ จำใจต้องเอาออกค่ะพี่น้อง คอกจืนแห้งค่ะ โทษเด้อค่ะ เอาสภาพความจริงให้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ นี่คือน้ำไหลมาจากน้ำสางโดยตรงเลยค่ะ ลิโตนหมูกับลิโตน ถ้าผู้ใดสนใจก็มา มาคุยมาต่อรองได้เด้อค่ะกับมลฤดีค่ะบ่ยากค่ะ คอกมลฤดีนี่สิอยู่ ตั้งอยู่บ้านไร่ขีเด้อค่ะพี่น้องบ้านไร่ขีตำบลไร่ขี อำเภอลือจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ มาฮอดพี่น้องก็มาถามหาเลยค่ะของบ้านไร่ขีเด้อพี่น้องเด้อ บ้านไร่ขีมาถามเลยว่าร้านหมูกระทะอยู่ไสค่ะมุลบ้านมลฤดี เปิดร้านหมูกระทะเด้อค่ะพี่น้อง ให้พี่น้องมาถามเลยเด้อ ถามไสเพิ่นกะจักดอกค่ะเบิดบ้านเพราะว่ามีร้านหมูกระทะร้านเดียวค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมลฤดีจะ ไอ้นี่เบอร์โทรไว้นำเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์แปดแปดค่ะ หนึ่งหกเก้า หนึ่งหก เจ็ดสองพี่น้อง โอ้ยพี่น้องขอโทษหลายๆไอ้ไอ้เบอร์นั้นเศร้าใส่ละค่ะโทษโทษโทษจำผิด เอาไหมเนาะค่ะเนาะเอาไหมขอโทษหลายๆ ศูนย์แปดแปดค่ะหกหนึ่งเก้าหกเจ็ดหนึ่งหกเด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์แปดแปด หกหนึ่งเก้าหกเจ็ดหนึ่งหกค่ะราคาคุยกันได้ค่ะพี่น้อง ลิโตนหมูแห้งค่ะเบิ่งสภาพเลยค่ะ แก้ปัญหากับบ่ตกเลยค่ะเอาดินเขามากก็คือเก่าเอาแกบใส่เอาเฟืองใส่ก็คือเก่าค่ะ หมูบ่ได้ตัวหน่อยเด้อค่ะตัวใหญ่อยู่ค่ะจักหน่อยกับ ผสมละค่ะ ฝากพี่น้องเด้อผู้ใดใจบุญมารับตัวเนี่ยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้คอกหมูมลฤดีนำในเด้อค่ะ